สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันกับร้าน JSPRO นะคะ และอยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ TOYOTAMAJESTY ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังเพิ่มเป็นในส่วนตัวถาดวางแก้วตรงกลางนะคะ เป็นแบบลายไม้สวยๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว scuff plate แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟสีฟ้านะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวมาดูผลงานการติดตั้งของเรากันเลยค่ะ เชิญเลย ให้ดูในส่วนของตัวถาดวางแก้วก่อนเลยนะคะ นี่ลายไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ อ่าแล้วก็ต่อไปค่ะเป็นในส่วนตัว scuff plate นะคะ แอล อี ดี ค่ะ นี่สีสวยงามมากเลย ได้ทั้งคู่หน้านะคะ แล้วก็คู่หลังเลยนะคะ จะได้ทั้งหมด หก ชิ้นเลยทั้งสองฝั่งเลยค่ะ อ่าต่อไปไปดูในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้ากันค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ เราจะมีในส่วนตัว สวิตช์นะคะ สั่งเปิดปิดได้เลยจากด้านหน้าคนขับนะคะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่ด้านหลังค่ะ เราสามารถสั่งปิดได้นะคะ จากตำแหน่งสวิตช์ที่ด้านหลังตรงนี้ได้เลย ฝาท้ายก็ลงมาแบบนี้เลย ใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ เข้าไปนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังนะคะ แค่บีบนะคะ แล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ สามารถใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆนะคะ สามารถใช้รีโมทนะคะ สั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ นี่นะคะจะลองสั่งเปิดให้ดูด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะของเรายังมีในส่วนของตัวระบบกันหนีบนะคะ เป็น safety ความปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ฝาท้ายก็จะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลย รับรองว่าใช้งานนะคะ หายห่วงปลอดภัยแน่นอนค่ะกับฝาหนักๆแบบนี้นะคะ หากใครค่ะสนใจนะคะ ติดตั้งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียงลำโพงจอ Android หรือว่าสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยที่ร้าน JSPRO ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ นี่ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ